มีตั้งแล้วใครเอาเปล่า
อย่าเอิด
อะไรนะ
อย่าเอิดอย่าเอิด
มีตั้งแล้ว
เราไม่ได้ยินวะ
ฉันขอตั้งบ่อยอ่ะเอาอีกหรือเปล่า
เออ เอาแล้วที่คนว่า
เออ โอ้โห
โอ้โหถามไว้ก่อนถามดักไว้ก่อนซะด้วยเป็นไง
เออเอาอยู่แล้ว ถ้าเตยให้เราเอาหมดแหละ
นั่นไง ไม่ปฏิเสธเลยเหรอ
ไม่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 
เมื่อไหร่
ไม่เหลือครับไม่เหลือ
ไม่ปฏิเสธครับ
การพอไอ้เหรอเ
เอาหมดครับ เตยชอบเล่น M24 อ่ะอยู่นี่
I got supplies.
ใช่ใช่ชอบเล่น
กี่บาทอะไรตัวเราไม่ เนี่ยคุณไปคุณโค้ดเนี่ยที่ เราทำเนี่ย มันก็พูดมันเนี่ย มีปัดเอา
ตรงนี้มี
ไหนแต่ขอให้จะไปนะ
คูณสี่นะมีคูณสี่กับคูณสามอยู่ด้วยกันคู่กันเลย
เอ้า
I got supplies.
การ ที่เราจะมาก็พบกัน
เมื่อกี้เอ็มโอยู่ไหน
อะไรนะ
เดี๋ยวเอาอะไรเอาไม้เอ็มตรง
Awesome.
ไปมาที่
เอาเลยเลย เดี๋ยวเราอากาเราอากานะ
นี่คาแลกกันไหมไม่ชอบเล่นคา
อืม บอกเลยเองอย่าเข้ามาไอ้หนู
ที่ไม่ว้าเนี่ยมันไม่ค่อย
เข้ามามีแต่เลกับเลใช่ไหม
บ้านแต่ไม่
เละตุ้มเปะละละเละตุ้มเปะ เละตุ้มเปะละละเละ เอาเนี่ยกาเจอเลย
ใครโดนยิง
โอ้ยตึงจัด
เสียงรถใครอ่ะ
รถเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
ก่อนขอไปหาของ ถ้าตายเมื่อไหร่ก็บอกจะไปชูให้
ตายเมื่อไหร่ก็บอกเยอะ เกมนี้รอดูแล้วกัน
เขาซุกให้ไหม
น้ำไม่ตายน้ำไม่ตายรอดูนะ ไม่ตายไม่ตายแล้วก็ไม่ยิงด้วยแอบอย่างเดียว
ของโลก
ที่อยู่ไม่ยิง
เนี่ยมองกิน
ขอของอย่างเดียวแหละ
โดมเองจะไปไหนโดม
เก็บไว้ดรอปพี่รอดูมันจะตกตอนไหน
อ๋อได้ได้ได้ไม่ดก
โอ้ย
เดี๋ยวพี่กินเบียร์พลัง
เนี่ย
น้องๆไปกัน
มองอะไรพวกนี้พวกปักเนี่ย
โอ
ไปด้วยได้ไหม
้
เราก็ซ่า
ตกใจมากเลย
ซะด้วยดิ
ไปด้วยได้ไหมถ
โอ้ทีนี้ก็ว้าวุ่นมาเลย
อ้าวนึกว่า
ามเขาได้ยังไงเนี่ยนู่นเขาอยู่นู่น
ไม่ให้ไป
อ๋อเขาไม่ให้ไป ร้องไห้ตามสิ บางทีเขาอาจจะให้ไป
ทำไปเลยต้องกลับสะพานเลยน้อง
ลองทำไม
<laughs> ร้อง
ลอง
ร้องทำไม
ไม่เคยเอาโฟเลย
เอาอยากเล่นเหรออ่ะนี่เอา ให้มานี่มานี่
โดนความมือตกใจอ่ะ
พี่เสียสละพี่น้ำเสียสละได้ทุกอย่าง
ไม่ให้เสร็จปุ๊บแล้วขอตังค์ด้วย10 เหรียญ
เพื่อเธอ
ไอ้กิโลตัวไปแล้ว
จะซื้อใหม่ ไม่ใช่ซื้อ M4 นะจะซื้อ ARK
ไม่พอไม่พอแล้วไม่พอแล้ว
พอเจอ AW ทีน้อง
โอ้มีตังน้ำมีตังน้ำมีเอามา
นั่นไงเลย ตัวงูดุมตัว
ความตัดจอด้วย
มาพี่ตัวพี่แดเป็นผู้
นี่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 
อ๋อ ครับผม
โดยไปเนี่ยมันคนใบ
Awesome.
ตังค์
เอา
บัก
คลิปตรงอะครับคลิปตรงอะคลิปตรงเธอเอาของเราไป ใช่ไหมใช่ไหม
อะไรอะ
คลิปตรงอะ
ไม่ได้เอา
I need a side scope.
ไม่ได้เอา
ที่
เดี๋ยวซื้อใหม่
ไม่ได้เอา
มีจะกบถามไหมน้องลูก
มีมีแต่ตะโขบผมซื้อมาแล้วพี่มีตังค์พอไหมเดี๋ยวผมให้ตังค์
ไม่ได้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 พี่ช่วยจะกบแล้ว
เล่น ดีกว่า
ไม่โดนสักที
<laughs> ได้ยินอยู่นะว่าจะถามอยู่ว่ามันกี่ตัว ปุ๊บปุ๊บ
สองตัว
ไปพี่เรา
ให้เราก็ซื้อของเนี่ยเราก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย
พี่กลัวความสูง
รถน้ำมันหมดพี่
พี่กลัวความสูงน้อง กล้าไป นี่จะปลัดใจจะริงนี่นกแน่
เดี๋ยวตัดสลิงขาดก่อน
ตัดได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยเหมือนเกมไหนวะเหมือนรู้สึกว่ามันโดนตัดขาดอะ มีป่าวะลองยิงดูดิ
ไม่ขาดนะอันนั้นมันซ่อมได้ถ้าเห็นขาดอะซ่อมได้แต่ตัดอะตัดไม่ได้
อ๋อ
ไม่ใช่แมปนี้แมปโนซ่าตัดขาด
อ๋อโอเคโอเค พี่ลืมแล้วอ่ะไม่ได้เล่นนาน
พี่เรามีคน
พี่ลืมแล้วพี่ไม่เล่นเอาพี่ไม่เล่นพับจีนานแล้วเป็นปีแล้ว
มันอยู่ไหนน้องมันอยู่ไหน
คิดเลย
มันอยู่ในนอกเนาะ
เราไปเก็บ airdrop ดีกว่าปะ
เฮ้ยมีชุบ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 มีตัวชุบอยู่
เอ้า ในนี้เหรอ
มีตัวชุบอยู่
พี่เราระวัง
ทำไมมันถึงกล้าวะ
มันอยู่ไหนน้อง
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เออยิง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 
Help!
ไปก่อน
เอาลากมัน
มันเสร็จแล้ว
ลากมันก่อนเธอลากมันก่อนมันอยู่ไหนวะ
เสร็จแล้ว
Awesome.
เดี๋ยวมันลงมา
เอาเพื่อนมันมานะ
พี่ไปแบ็กมา
เขามากู
เดี๋ยวมันลงมาเดี๋ยวมันลงมา
ผมจะตายอยู่แล้วนี่
มันลงมาแล้วฝั่งนู้นเธอฝั่งนู้นฝั่ง นู้น
Watch out!
ปั๊มเลือดปั๊มเลือดนะเดี๋ยวน้ำ ค้ำให้เดี๋ยวน้ำค้ำให้
Thank you.
โอ้โห อาร์คอัพเต็ม
รวมๆด้านล่างมีตัวไหมแต่ว่า มีดอกด้วยมีดอกไหม
ไหนล่ะอ๋อนี่ไง
เย้
Help!
รวม
เอ้าวางโล่พี่โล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 ่วางโล่ก่อน
ๆก็พวกเราน้องร่มด้วยดิ
พี่วางโล่ก่อนสโมกสโมกสโมก
หายไปไหน
โอเคน้อง
มันตายแล้วนะเธอ
น้องตัว
เนี่ยตอนนี้เรายิงตายแล้วนะ
Watch out!
เพื่อนมันอะนะ
ใช่มันกระโดดลงมาเนี่ยตายไปแล้ว
Thank you.
ดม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 ไอ้ย่า
Help!
อ้าวโดนคู่เลยมีตังค์ไหมแล้วเนี่ย
เรายัดมาตัวนึง
มีตังค์12 เหรียญ
บอก
เธอมีตังค์ป่ะ
มีสี่เดือน
42 เราต้อง
บอกแล้วให้ไปด้วยไม่
หา เราต้องหาเราต้องหา
ไปล่ะ
<laughs> อ่า
ไปเจอกลุ่มฮามัส
เออเจอน้องเขาบ่นแล้วเจอน้องเขาบ่นแล้วบอกแล้วว่าให้รอด้วยเป็นไงล่ะ
เจอกลุ่มฮามัสอยู่เลย ใช่
ได้ยินกันไหม
อย่าบ่นพี่แต่น้อง บ่น
ไม่ได้บน
<laughs> ยั่วยั่ว
กับเสียงหวานๆปันเนี้ย
ยั่วยั่ว
บ่นกับเสียงหวานๆบันนี้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ฟังได้ทั้งวันยวบยวบ
เอีย
แล้วให้ไป
พี่หลวงจง
ตรงนี้มีตังค์
อ่ะเธอมีเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยมีตังค์ อ๋อ มี 50นะ
ลูกได้คนเดียวนะ
50
เรามี12เอ้า สรุปคือใครจะชุบเนี่ย
อีกคนหนึ่งไปสาม ชุบเบอร์หนึ่งก่อนชุบเบอร์หนึ่งก่อน
ไปเสาซุปนะโดม
หนึ่งรอดแน่นอน
Thanks.
โดมไปเสาซุปไปเร็ว
ไปชุบเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เอารถไป
มัน
เรามีรถปะ
มีรถอยู่
มีไหม
มี
โอเค
ขับรถมาพี่ขับรถมาสายชุบ
เอ้าทำไมตัวเองไม่ไปอ่ะ ฮะ โอ้ไปไม่ถึงโดมไปไม่ถึงไปเราไปเสาซุปดีกว่าทางนั้นนะ
ไปแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
โอเคโดมไปไม่ถึง
ตรงนี้ดีกว่า
มันอยู่ตรงนั้นโดมนะระวังนะ
ไม่ได้นะ ตรงนั้นมีตัวตรงนั้นมีตัวฝั่งนู้นมีตัว
ตรงนั้น ตรงเสาซุปนั้นเขาตายอยู่
เออ
เราไม่ไป แล้วเราจะเอาเหรอสองคนเราไหวเหรอ
เล่น เล่นก่อนเลย
อืม
เล่นก่อนเลยครับเล่นก่อนเลยครับ
ระวังตูดด้วยนะ
โอเค นี่ไงข้างหลังวิ่ง
ระวังด้วย
อ๋อบอท
ระวังด้วยพี่น้ำตูด ระวังตูดด้วยนะ
ระวังตูด
I'm recalling a teammate.
นั่นดมดม ดมดมตัวกันนะ
โอ้ยไม่ทัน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 
ทันปะทันปะ
ครับไม่เป็นไรนะ
ไม่ทัน
เดี๋ยวเราหาตังค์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 
ทัน ไม่ทัน
หาตังค์เพิ่มก่อน
เดี๋ยวไปเอาตังค์จากบอลนี่ก่อน
บอทมันจะมีตังค์เหรอ
เดี๋ยวก็ไปกี่ทีเมตรดิ
Awesome.
Sebenarnya พี่เลยนะ
ผมมี2 บาทพี่
พี่มีอยู่ พี่ไม่มีเลยพี่อ่ะ
นั่นมงคลเลยครับดูที่มาตัวก่อนวงไกลด้วยครับ
ไม่น่าจะทันเลย
ตัวนี้มันคมจริงเลยนะยวบยวบเลย
แต่น้ำว่าน่าจะทันน่าจะทันนะน้ำว่าเดี๋ยวดูกัน
ไม่น่าร้อน
โอ้ยยวบยวบนู่น
5 เหรียญ5 เหรียญแล้ว 5 เหรียญแล้ว
มันยิงกันด้วยกดกด
5 เหรียญแล้ว
มีอยู่ห้าเหรียญเหมือนกัน
โอ้โดโด
มีไหมพี่น้ำ
Thanks.
โอเคสวย
มาแล้วครับมาแล้วครับ พระเอกลงมาแล้วครับ
พระเอกมาจนได้
โลกละ
<laughs> พี่อยู่ไหนอะพี่
เดี๋ยว
อยู่ไหนครับ
นี่พี่กำลังลงบ้านนี้แล้ว
บ้านไหนบ้านไหนผมจะเอาตังค์ให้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 ไปซื้อของ26
สาว
เหรียญอยู่นี่นะหน้าต่างกระโดดหน้าต่างมาเจอเลย
ครับครับครับ
โอ้โหหกเหรียญ
26 เหรียญ ได้ยินอะไรน้อง
อ๋อฟัง
เยอะอยู่นะ
ฟังผิด
ขอโทษหูฝาดเออเออหูไม่ค่อยดีนะตอนนี้
ครับผม โดน โดนเข้าบนบ่อยครับ
<laughs>
Marked a vehicle.
อ๋อโดนบ่อยหรือว่าโดนตบฮะ
ตรงนั้นมีรถไหม
โดนบ่อยครับโดนบ่อย
มี
อ๋อจับมาให้เข้าเลยไง โอ้เออเธอเล่นมาหน่อยเล่นมาหน่อยสมโดนไปละเม็ดนึง
หมุนมาหมุนมา
สโมกเราไม่มีว่ะมีสโมกไหม
มีอยู่นะ
สโมกเข้าหน่อยสโมกเข้าวงอะสโมกไปข้างหน้าเอาเธอไม่เอาเหรอ เดี๋ยวคนละลูก เธอไปไกลๆได้ของเธออะโอ้มันก็อยู่ใกล้กันเหมือนเดิม <laughs> เสียดายป่าวะ เรียบร้อยถึงต้นไม้นี่ไหมเนาะนั่นไงไม่ถึง เราไม่ถึงเราไม่ถึงไม่เป็นไรระวังด้วย มันเสี่ยงออกช้าแล้ว
มันได้เปรียบอ่ะ
มันอยู่ข้างบนไงพี่เราซิ่งก็มียาไหมเนี่ยพี่
ไม่ต้องเข้าแล้ววงอย่าให้มันยิง
อย่าให้มันยิง
ไม่ต้องเข้าแล้ววงยังไงไม่รอดอยู่แล้วไม่ต้องไปแล้วเบอร์หนึ่งไม่ต้องไปแล้วตายวงเนี่ยแหละ
เดี๋ยว
นั่นไง ไม่รอด เอ้าไม่ขึ้นสโคบอ่ะไม่ขึ้นสโคบเหรอโอ้ ไม่ต้องยิงแล้วไม่รอดแล้วอยู่นอกวง
พี่เรามีระเบิดไหม
อ่า
เออยิงอะไรอ่ะ อะไรวะ เออดีเหมือน เบิดไปเลย
ไม่ได้หรอก
ฆ่าตัวเองตาย
ตายอย่าง
Awesome.
นักรบ
เออตายตายยัง
สลักโอ้รับใช้ชาติ
ตายยังสมศักดิ์ศรีใช่ไหม